ผมขอต้อนรับทุกท่านสู่งาน The Next Tycoon สองพันยี่สิบห้า Forum โดยในปีนี้เป็นปีที่เราครบรอบ สิบสอง ปี ที่ Forbes เข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านเศรษฐกิจที่ซบเซา เศรษฐกิจที่รุ่งเรืองมาโดยตลอดกว่าทศวรรษ ผมขอขอบคุณทุกท่านครับ
เราจะเห็นมุมมองของ Investor ระดับคนไทย ทั้งตัวเล็กตัวน้อยยันถึง Investor ระดับสถาบันการเงิน แล้วก็ระดับโลกเลยนะครับ ความต้องการทองคำมี actual demand จริง ๆ คือมีการซื้อจริง ๆ และมีการ take physical gold จริง ๆ
ตื่นเต้น
ขายไม่ทันเลยจริง ๆ คือโรงงานนี่ต้องเปิด โอ ที เลยนะ
ค่ะ
คือแบบเรารู้เลยว่าโหมีความต้องการสูงมาก อย่างทองคำก็จะมี fundamental analysis ก็คือปัจจัยพื้นฐานกับ technical analysis ไอ้ technical analysis เนี่ยมันใช้มันใช้ทุกๆ asset อยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องรู้อยู่แล้วครับว่าเราต้องมีความรู้ด้วยว่าเฮ้ยตีกราฟแบบนี้มันถูกหรือผิดหรือเปล่า ก็ความรู้การลงทุนก็ยังแนะนำว่าต้องมีทุกประเภทครับ แล้วเราค่อยเลือกการลงทุน
เวลาทุกคนพูดคำว่าสินทรัพย์ดิจิทัล equal to Bitcoin เนี่ยมันไม่ใช่ Bitcoin เนี่ยถ้าดูจาก market cap นะครับ มันจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าของคริปโตทั้งหมด แต่หลายๆคนมองว่า อ๋อ Bitcoin ก็คือคริปโต คริปโตคือ Bitcoin มันไม่จริง ถ้าถามว่า Bitcoin เนี่ยจะมีโอกาสเติบโตได้อีกไหม มันจะเหมือนทองครับการที่คนยอมรับมากขึ้น คนที่เก็บมากขึ้น ที่ผ่านมาเก็บทอง กลายเป็นคนรุ่นใหม่จะเก็บ Bitcoin มากขึ้น มันจะมีการเติบโตและมีการมันจะอยู่ต่อไป แต่คริปโตที่เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ มันก็เหมือนแบบเพราะคริปโตที่เหลือมันเป็นมันกึ่งกึ่งเหมือนบริษัทบล็อกเชนอย่างเช่น Ethereum Ethereum ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งโทเค็นที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
Ethereum ก็คือเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก สองสาม เดือนที่ผ่านมาขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
แต่ Ethereum ไม่เหมือนทอง Ethereum เขาสร้างรายได้ได้ เพราะคนใช้ network เขาก็มีการจ่าย gas fee ให้กับ Ethereum network ในอนาคต
ค่ะ
Bitcoin มีอยู่แล้ว แต่คริปโตตัวอื่นๆอาจจะไม่มีต้องไปศึกษานะครับว่ามันมันสร้างประโยชน์อะไรให้กับโลกได้จริง ๆ แล้วลงไปลงทุนตรงนั้น เหมือนกับการลงทุนในบริษัททั่วไปนะครับเราก็ต้องศึกษาก่อน
ค่ะ อืม
แน่นอน แต่จริงๆ คือผมพูดเรื่องว่า เอ ไอ เป็น bubble เนี่ยประมาณปีกว่าแล้วประมาณปี แปด เดือนแล้วฮะ ดังนั้นคือมันเป็น
ค่ะ
bubble ที่มันค่อนข้างค่อนข้างแบบว่าคือค่อนข้าง contain พอสมควรพอมัน contain เนี่ยหมายความว่าคือมันยังไม่แตกสักทีอย่างเงี้ยครับนะคือคือคนก็ลุ้นอยู่ว่ามันมีทั้งคนที่ลุ้นก็คือจริงๆ อย่าเรียกว่าลุ้น เรียกว่าแช่ง คือคนที่แช่งกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือคนที่แบบมันจะไปยังไง ผมก็เอา เอ ไอ มาใช้ตรงคนที่ตรวจสอบคุณภาพด้วยซอฟต์แวร์คุณภาพมีคุณภาพไหมแล้วสุดท้ายปุ๊บปลอดภัยไหมเราก็ใช้ เอ ไอ ทั้งทั้งแบบทั้ง loop ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเลือกบริษัทที่เลือก use case ถูก มี Data เพียงพอ แล้วก็ถัดมาปุ๊บ คือกระบวนการที่ดี และมีการกำกับดูแลที่ถูกต้อง แล้วยังมี human in the loop อย่างเงี้ยครับนะมี human in the loop ที่ที่สุดท้ายเนี่ย เอ ไอ ให้มันทำไปแบบดุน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 เลยเนี่ยยังค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ stage นี้ครับนะดังนั้นคือถ้าเกิดมันทำเสร็จปุ๊บเนี่ยดูพี่ไปดูได้ครับว่าบริษัทไหนที่
ค่ะ
adapt เอ ไอ แล้วพี่ในฐานะลูกค้าใช้แล้วชอบเนี่ยผมว่าบริษัทนั้นเนี่ยเขาจะรีดต้นทุนเพิ่ม productivity มหาศาล และบริษัทนั้นน่าลงทุน ผมเรียกว่ามันเป็น เอ ไอ driven
อืม
company บริษัทที่ทำ เอ ไอ transformation สำเร็จ บริษัทนั้นน่าน่าสนใจลงทุนนะ
Travelers getting much more younger. Uh, they're looking for more uh, experience. Uh, they want to travel like local. Uh, they are not just looking for uh, a flights or accommodation. They're looking for uh, local experience, uh, music festivals, nightlife, activities. Uh, it gives a lot of challenge for the destination as well as the platform like Trip dot com. Uh, Trip dot com itself, we just, uh, we start our journey in, uh, nineteen ninety-nine. Restaurants, activities, even before they start to book the flights and accommodation. Um, because of this change of the behavior, also give us a lot of challenge in terms of how to provide, uh, good products and good services, and also able to provide, uh, immediate action after the, um, customer make a reservation. Uh, so product development, technology innovations, uh, is very important to fitting to the current, uh, overall, uh, travel market, travel industry. Uh, look at the, uh, Thailand. Um, Thailand definitely is a very important, uh, leisure travel destination for sure. Uh, I think the, uh, the, the Thai uh, Tourism Authority of Thailand set a very high target for this year in terms of the international arrivals, but I think that there it's achievable. Um, whatever is the travelers from Southeast Asia, from, uh, Europe, from even from China, uh, uh, from North America, they have different kind of travel demands.